วันนี้รายการล่าเลขเด็ด จะพาทุกท่านมารู้จักเรื่องราวอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ส้มฉุน เด็กวัดทรงเสวย ที่กำลังโด่งดังอยู่ณตอนนี้ จากผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนว่า หลวงปู่คล้อยอดีตเจ้าวาดวัดทรงเสวย มีศิษย์วัดชื่อว่า เจ้าส้มฉุน ซึ่งเป็นเด็กกำพร้า หลวงปู่คล้อยท่านจึงรับมาเลี้ยงไว้ ตอนนั้นเจ้าส้มฉุนอายุ8 ขวบ หลวงปู่คล้อยท่านรักและเอ็นดูมาก จนเจ้าส้มฉุนอายุได้10 ขวบ ด้วยความซุกซนของเด็กวัยนั้น จึงแอบหลวงปู่คล้อย ไปเล่นน้ำกับเด็กวัดคนอื่นๆและได้เกิดอุบัติเหตุระหว่างเล่นน้ำ จนจมน้ำตาย
ประวัติส้มฉุน
หลวงปู่คอยส้มฉุนนี่เป็น หลวงปู่คอยเขารับมาเลี้ยงเป็นเด็กกำพร้ามาหลวงพ่อก็เลี้ยงไว้
เจอที่วัดเลย
ที่วัดเลยหลวงพ่อเขาเลี้ยงไว้แล้วก็
แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงต่อคะ
คือ เอาไปเล่นน้ำกับเด็กเล่นน้ำกับเด็กวัดแล้วก็ตะคริวกิน
ค่ะ
ที่นาวัดวันนี้เลย
วัดนี้เลยใช่น้ำนี้อ๋อ
ถ้าไม่น้ำท่าจีนนะ
อ๋อ
หน้าเนี่ย แล้วตะคริวกินก็เรียกให้ เพื่อนช่วยเพื่อนก็นึกว่าโกหกก็ไม่ได้ช่วยก็ตาย
หลังจากที่เจ้าส้มฉุนตายนั้น ก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่คนได้เล่ากันว่า ใครที่มาบวชใหม่นั้น ก็มักจะเจอเจ้าส้มฉุน มาชวนเล่นด้วยบ้าง ขอขนมกินบ้าง มาดึงขาเด็กวัดคนอื่นๆเวลานอนบ้าง หรือเวลามีงานวัด ก็มักจะมีคนพบเห็นเด็กใส่ชุดไทย ไว้ผมทรงแกะ วิ่งเล่นบนศาลาอยู่เป็นประจำ เจ้าอาวาสปัจจุบันนี้ พระครูสิริสุวรรณรังสี ได้ค้นพบประวัติเจ้าส้มฉุน ที่หลวงปู่คอยนั้น ได้เขียนบันทึกไว้ จึงได้สร้างรูปปั้นเจ้าส้มฉุน และทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของเจ้าส้มฉุน มาสถิตอยู่ในรูปปั้นนี้ ชาวบ้านมีความเชื่อกันว่า ถ้ามาขอพร ขอโชค ขอลาภ ขอความสำเร็จกับเจ้าส้มฉุน ก็มักจะได้ตามที่ขอกัน
เป็นตำนานส้มฉุนเป็นที่รูปปั้นนะคะ
รูปปั้นนี่
ที่มีรูปปั้นส้มฉุน
เป็นพ่อครูมาองค์ใหม่เจ้าวาด
ค่ะอ๋อก็คือ
ก็ขึ้นมาทำขึ้นมา
ส้มจุกเนี่ยก็คือเพิ่งจะมีรูปปั้น
ครับเพิ่งมีรูปปั้นนะเมื่อมัน
เพิ่ง อันนี้คือล่าสุดที่ถูกหวย มีคนถูกหวยล่าสุดไหมคะ
มีเยอะ ทั้งถูกหวยทั้งขายที่ดินทั้ง
ค่ะ
สอบทำงานเข้าทำงานอะไรได้หมด
ที่ทำให้ไอ้ส้มจุกมีชื่อเสียงเป็นงวดไหนอะคะลุงพอจะรู้ไหม
ก็ มันก็มีเรื่อยๆทีนี้ งวดที่ นวรัตน์มาเนี่ย
อืม
นวรัตน์มา
นวรัตน์ก็ถูก
นวรัตน์ก็ถูกแล้วนวรัตน์ก็ได้เรื่องงานด้วย
อ๋อ ค่ะก็คือได้เรื่องงานด้วยใช่ไหม
งาน งานเข้า
ค่ะ
จิ๊กเองก็ เชื่อเรื่อง ทางพวกนี้นะคะก็เอาเป็นเรื่องการเรื่องงานให้เรามีความรู้สึกว่าคนเราถ้าขยันนะคะมันก็จะได้มาแต่ถ้าเราไม่ขยันเลยแล้วจะของงานอย่างเดียวก็คงน้องส้มฉุนก็คงจะไม่ช่วยหรอก ก็ขยันด้วยแล้วก็มีที่พึ่งทางใจด้วย
เขาเรียกว่าเลขปลายประทัดค่ะ
คือที่หนูได้ข่าวมาว่าป้าทุกงวดที่แล้วป้าถูกอะค่ะถูกเลขอะไรคะ
88จ้ะ
อ๋อถูกเท่าไหร่คะ
ได้ 6,000
อ๋อ อืมเคยถูกสูงสุดเท่าไหร่คะ
สูงสุดก็เคยถูกลอตเตอรี่
อ๋อสองตัวท้ายหรือว่ายังไงคะ
จะสองตัวท้าย
อืมคือเลขงวดที่ผ่านมาที่ถูกอะค่ะได้เลขมาจากไหนเอ่ย
จุดประทัด ส้มฉุนนี่แหละค่ะ
คือป้าเป็นคนจุดเองหรือว่า
คนอื่นจุดแล้วก็เราก็จำแล้วก็ดูไว้ เขาก็มาจุดที่เขามาแก้บนกันเขาจุด
อ๋อ ค่ะ แล้วคนที่มาแก้บนนะคะเขาถูกกี่
ถูก อันนั้นถูกตัวหน้า3 ใบเขาได้160,000อ่ะ
อืมก็คือได้เป็นจำนวนได้เยอะ
ได้เยอะเขาถูกเกือบ10 งวดติดต่อกันอะ
10 งวด88ที่ผ่านมาก็คือป้าก็คือได้คนแล้วก็มีคนบริเวณนี้ได้กันเยอะ
ได้ได้ ได้ได้ได้กันหลายคนได้เกือบทั้งหมู่เลยนะ
อ๋อเป็นงวดที่
88นะงวด88อ่ะลอตเตอรี่มั่งเกือบทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ ก็คือตอนเนี้ยส้มฉุนก็คือเป็นตำนานอยู่แล้วก็คือให้10 งวดติด ก็คืองวดนี้ก็คือ
ที่อื่นเขาก็ถูกกันเยอะนะ พวกดารามาเนี่ยเขาก็ได้กันเยอะถูกกันเยอะมาเรื่อย
ได้ ขอบคุณมากค่ะป้า
มาดูกันว่าวันนี้ไอ้ส้มฉุน จะให้โชคเลขอะไร จะเป็น3ตัวตรงๆอีกหรือไม่ มารับชมกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่วัดทรงเสวยนะครับ ที่เขาโด่งดังเมื่อทุกงวดที่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ไอ้ส้มฉุยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราสักการะบูชาองค์รัชกาลที่ 5 ก่อน เดี๋ยวอาจารย์ขอพรองค์รัชกาลที่ 5 ก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ อันนี้เป็นขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับ ขอพรกับหลวงพ่อทันใจ ก่อนนะครับก่อนที่จะไปหาหลวงพ่อคล้อย ขอให้หลวงพ่อทันใจนะครับ ขอให้งวดวันที่1กันยายนนี้นะครับขอให้ถูกหวย3ตัวตรงๆจะได้ทันตาทันใจตามที่ตามชื่อตามที่ตามกำลังศรัทธาแล้วขอให้บุญบารมีของหลวงพ่อทันใจที่อยู่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้นะครับเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกแล้วก็สมาชิกแฟนเพจนะครับเข้าถึงเลข3ตัวตรงๆให้ส้มฉุยให้หวยถูก3ตัวตรงๆในแฟนเพจนี้เลยนะสาธุสาธุนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาขอพรหลวงพ่อคล้อยหลวงพ่อคล้อยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะจะได้มีโชคมีลาภพร้อมกันขอตั้งนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหลวงพ่อคล้อยนะครับอยู่ที่วัดทรงเสวยนะครับด้วยบุญบารมีนะครับขอให้หลวงพ่อคล้อย เปิดโชคเปิดลาภให้แฟนเพจทุกๆคน นะครับ วันนี้นะครับข้าพเจ้านะครับจะมาทำพิธีนะครับขอหวยกับไอ้ส้มฉุยนะครับขอให้หลวงพ่อนะครับเปิดทางให้อีกช่องทางหนึ่ง นะครับให้ลูกถูกหวย3ตัวตรงๆนะครับสาธุสาธุสาธุ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเข้าไปข้างบนนะครับ คืออันดับแรกนะครับอันนี้เราขึ้นมาบนศาลาแล้ว อาจารย์ขอทำบุญก่อนนะครับ โอเค เขาบอกว่าให้บูชาสักการะเท่าบูชาเท่าอายุแต่อาจารย์ใส่เกินไปละ ก็เดี๋ยวก่อนที่เรา จะไปหาส้มฉุยนะครับอาจารย์ขอทำพิธีก่อนนะครับ กับ หลวงพ่อย้อยนะครับกับหลวงพ่อย้อยนะครับตั้งนะโม3จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะด้วยบุญบารมีของหลวงปู่ย้อยนะครับที่ประจำอยู่ที่ศาลาแห่งนี้นะครับลูกมีเจตนาดี นะครับมาขอโชคขอลาภกับไอ้ส้มฉุยลูกขอเปิดบุญบารมีนะครับของลูกและแฟนเพจทุกๆคนในช่อง YouTube และที่มาติดตามในช่องอาจารย์ทั้งหมดสาธุสาธุสาธุนะเดี๋ยวอาจารย์ขอเสี่ยงเซียมซีก่อน เสี่ยงเซียมซีนะครับ เราจะเสี่ยงเซียมซีตอนที่พระประธานก่อนนะครับก่อนที่จะไปวัดก่อนที่จะไปเข้าข้างในนะครับ โอเคนะ อ่ะขอให้บุญบารมีของหลวงปู่ย้อยนะครับ เปิดโชคโปรดลาภให้กับสมาชิกแฟนเพจถ้าหวยออกอะไรในวันที่1กันยายนนี้ ให้ขึ้นมาที่เลขเซียมซีนะครับ อีกอันหนึ่งเหรอ โอเคครับ อันนี้อันแรกนะครับได้13นะครับ13นะ13นะครับอันนี้13แล้วอันนี้ได้3นะครับ13กับ3อ่ะอันนี้13นะครับอันแรกเราได้13ตัวที่2ได้3นะครับอาจจะเป็นแบบอย่างนี้หรือเปล่า3 3 1 1 1 1 1 3 3อะไรอย่างนี้ก็ได้นะต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปขอเลขของไอ้ส้มฉุยกันนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ใครได้อะไรนะครับเขาก็จะมาแก้บนกันที่ตรงนี้เนาะ นำเครื่องสักการะมาให้ดูละ นะครับอันนี้ก็คือวิธีการบูชาสักการะนะครับก็จะเป็นน้ำแดงนะครับแล้วก็ขนมเปี๊ยะ นะครับแล้วก็พวงมาลัย1พวง นะครับแล้วก็ธูปแดง3ดอกนะครับแล้วก็เลสีแดงนะครับก็คือสิ่งของนะครับก็จะเป็น ลักษณะของสีแดงๆนะครับ กุมารนะครับไอ้ส้มฉุยก็คือกุมารองค์หนึ่งนะครับ อ๋อเขามีเลข เลขประทัดด้วยนะเห็นไหมให้มา1ดอก เดี๋ยวเราจุดเลขประทัดเดี๋ยวเรา จุดเลขประทัดอันนี้นะครับ อ๋อเขาเขียนว่าส้มฉุยพารวยเลยนะครับเป็นเลขของส้มฉุยพารวยเห็นไหม เป็นจุดเลขเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไอ้ส้มฉุนผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์นะครับในสถานที่แห่งนี้งวดที่แล้วให้คนมีโชคมีลาภกันหลายร้อยคนหลายพันคนนะครับวันนี้นะครับ อาจารย์และ ทางช่องนะครับ จะมาสร้างชื่อเสียงให้กับส้มฉุน นะครับขอให้ส้มฉุนนะครับ ให้ถูกหวย3ตัวตรงๆ นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเอาประทัดมาแก้บนให้อีกทีหนึ่งนะครับส้มฉุนอยากให้เลขอะไร นะครับขอให้ส้มฉุนนะครับขึ้นกับกระถางธูปเลย นะครับสาธุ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 เดี๋ยวขอเสี่ยงเซียมซีก่อนนะครับขอเสี่ยงเซียมซีก่อนนะถ้าส้มฉุนอยากจะให้เลขนะครับขอให้ส้มฉุนออกขึ้นมาเลขเซียมซีได้ให้แฟนเพจแล้วก็สมาชิกที่ติดตามอาจารย์นะครับให้ถูกหวยกันทุกๆคน อันนี้ได้145เนาะอ่ะอันนี้ได้145นะครับก็อาจจะเป็น131แต่เมื่อกี้เนี้ยเราได้13กับ14นะครับแต่เวลามาขอส้มฉุนเนี่ย ส้มฉุนให้เนี่ยน่าจะเป็น14 14 15 145เรามาดูเลขอันนี้ก่อนเนาะครับ คือเลขทูบนะครับเป็นเลขทูบที่ทางที่วัดให้มานะครับด้วยบุญบารมีของส้มฉุนนะครับ ถ้าอยากที่จะให้เลขออกอะไรนะ ขอให้มาขึ้นเลขทูบ เลย อาจารย์ขอนึกเลขนะครับ ก่อนที่จะทำพิธีเนาะ อาจารย์เห็น73 74 58 13เห็นประมาณแค่4ตัวก่อนเนาะอันนี้ขึ้นมาละ7นะครับ7คือเมื่อกี้นะครับอาจารย์หลับตานะคืออาจารย์ไม่ได้ดูคือเราจะมาดูกันรู้นะครับว่าเมื่อกี้เนี้ยที่เสี่ยงเซียมซีนะครับคือ14นะครับอาจจะเป็น1เนี่ยกับ7ตัวเดียวกันอาจจะเป็น74ก็ได้เดี๋ยวเราไปดูเลขประทัดกันด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์จะจุดประทัดให้เลย อ่ะด้วยบุญบารมีส้มฉุยนะ ให้สมาชิกแฟนเพจนะครับ ที่อยู่ในช่อง YouTube ทุกๆคน นะครับ7หมดเลยมั้งเนี่ย นี่ก็7อ่ะนะ ที่อาจารย์นึกไป73 73 13ตรงกับเลขที่หลวงพ่อสวัสดิ์ให้อาจารย์ขอวางก่อนดูกันเอาเนาะ7มาแล้วเนาะ2ตัวเลยงวดที่แล้ว788งวดนี้77แต่ละมั้ง78หรือว่าเอ่ย5 7 5 7 7 5กับ772เมื่อกี้113ก็ใกล้เคียงกันนะ775ครับแล้วก็772 772 773อะไรเงี้ยแต่คืออาจารย์เห็นก่อนทำพิธีนะ72 73 74 75 78 112อ่ะอาจารย์เชื่อมือส้มฉุยแล้วกันนะครับอาจารย์จะไม่เอาธูปที่อาจารย์ทำพิธีมาแล้วกันนะครับอาจารย์จะเอาธูปที่ทางวัด ถือว่าเสี่ยงโชคกันนะครับก็คืออ่ะสรุปง่ายๆนะครับ72 73 74 75 78อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเอาจริงเลขมันคล้ายกันนะครับ2กับ7นะครับตัวเดียวกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูเทปเลขประทัดอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขประทัดอีกทีหนึ่งแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมครับ คือดาราเนี่ยมากันเยอะมากเห็นปะ ติ๊กนวรัตน์นะครับเห็นไหมครับถูกกันเยอะมากนะครับดูดิเห็นไหม นี่ถูกกันเยอะมากเห็นไหมครับดารานะครับ ดูได้นะครับอาจารย์ คุณดูนะครับถูกกันเยอะมากนะเห็นไหม อาจารย์นะครับก็จะมาจุดให้เลยนะครับเพราะว่าถือว่าพวกเรานะครับคือได้มาสักการะส้มฉุนนะครับก็ถือว่าได้โชคกันทุกคนละนะครับเขาเรียกว่า เราต้องให้เท่ากับได้อ๋อโอเคอธิษฐานข้างหน้าอ่ะ 3,000 นัดนะครับอ่ะอันนี้อาจารย์ก็จะมาเราไม่จำเป็นต้องขอเราไม่จำเป็นต้องได้ก่อนขอนะครับเราต้องให้เขาก่อนนะครับแล้วเขาก็จะให้เราขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติส้มฉุนจะมหาราโพราภะรา ราภะภวันตุเมสาธุสาธุข้าพเจ้าอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้และแฟนเพจ นะครับสมาชิกทุกๆคน นะครับ ได้มาสักการะส้มฉุนนะครับที่วัดจันทร์เสวยนะครับ คืออาจารย์อยากให้ทุกๆคนนะครับถูกหวย3ตัวตรงๆนะครับในงวดวันที่1กันยายนนี้ นะครับ ขอให้ส้มฉุนนะครับมีโชคมีลาภหรือว่าอยากที่จะให้เลขอะไรนะครับขอให้เลขขึ้นมาที่เลขประทัดนี้เลย นะครับ ถ้าเลขมันตรงกับ เลขที่เลขธูปนะครับก็ขอให้ขึ้นมาเลยนะครับส้มฉุนจะได้ดังนะครับไปให้ทุกคนทั่วโลกและทั้งประเทศรู้จักส้มฉุน นะครับสาธุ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 นะขอให้งวดวันที่1กันยายนนี้นะครับถูกหวย3ตัวตรงๆกันทุกคนนะส้มฉุนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขประทัดกันเนาะ ไปดูเลขประทัดกัน โอ้เลขสวยนะ58เมื่อกี้เรามีพูดบ้างไหมมี ใช่คือ58อ่ะที่พูดไปอ่ะดูเอา นะครับ58 58067นะครับ58กับ067นะครับ5887นี่พูดไปปะ เห็นปะมี75ด้วย อันนี้เป็นเลขไอ้ส้มฉุยนะครับวัดจันทร์เสวยเนาะ อย่าลืมนะเพราะว่ามาทำพิธีก่อนนะครับไม่ใช่ไปใกล้ๆปุ๊บลืมกันแล้วล่ะงวดนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe มีคอมเมนต์มีได้เลขเด็ดๆดีๆอะไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีไม่มีหนี้ครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดยแผ่นแปะแก้ปวดตรายักษ์แดง สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจยักษ์แดงและ LINE แอดยักษ์แดง